โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมลัน LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่การรีวิว skin นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว2 skin ที่จะเข้าใน patch 7.5 ของเซิร์ฟไทยนะฮะ ก็คือ Dragon Slayer Xin'zhao แล้วก็ Dragon Sorceress Zyra นะครับ ก็มาเริ่มที่ Dragon Slayer Xin'zhao กันก่อนเลยนะผม นี่ก็คือโมเดลนะฮะ สวยงามอย่างมากเลยครับผม ดูหอกด้วย เป็นแหลมเฟี้ยวเลยนะ ออกแนวไฟๆนะครับ เพราะว่ามัน Slayer นั่นเองนะครับ เป็นมังกรไฟนั่นเองนะผม โอเค เรามาเริ่มที่ control 1กันก่อนเลยครับ
I may be outnumbered, but not
ท่าเดิมนะผม ท่าเดิมนะฮะ อันนี้ผมรู้อยู่เพราะว่าผมเล่นบ่อยเหมือนกันตัวนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไป control 2
I may be outnumbered, but not even the odds can stand against me.
เดี๋ยว
Find me an immovable object.
control 1นี่มันแค่พูดเฉยๆนะ control 2มันก็คือจะท่านี้นะฮะ โอเค ที่เราดูไปแล้วนี่ ต่อไป control 3ครับ ควงกระบองท่าปกติครับ ท่าเดิมนั่นเองนะฮะ ท่าเต้นท่าเดิมนั่นเองเอ้ยแต่สวยดีนะ ต่อไป control 4ครับผม นี่นะครับ control 4 5หัวล้อนั่นเอง ต่อไปมาดูท่า warp เลยครับ บอกเลยว่าสวยงามแน่นอน นี่นะฮะ เรียกมังกรเข้ามาสู้กับมังกรครับผม นี่ สู้กับมังกรนะ โอ้โห เอาหอกปักหัวมังกรเลยนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชม effect skill กันครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดู effect skill นะครับ เราจะมาดูการโจมตีปกติกันก่อนนะครับ นี่คือตอนตีนั่นเองนะฮะ จะมีสัญลักษณ์นี่ขึ้นที่หัวนะฮะ เมื่อตีนั่นเองนะฮะผม สวยงามครับ นี่ฮะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวแล้วดูท่าโจมตีปกตินะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามารับชม effect skill Q แล้วผม นี่นะฮะ เวลากดหอกจะมีไฟเข้าที่นี่นะฮะ ตี แล้วดูทีที่3นี่ฮะ จะยกขึ้นแล้วผม ต่อไปมาดู Effect Skill W นะฮะ เวลากดจะตีไวนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ กดก็จะมีไฟขึ้นที่หอกอีกแล้วนะฮะ แล้วก็จะตีไวนั่นเองนะผม โอเค ต่อไปเรามาดู skill 3ครับ ในการพุ่งนั่นเอง วับนี่นะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดู ulti เลยดีกว่านะฮะ เป็นการปัดหอกนั่นเอง โอเค เริ่มเลยครับ โอเค ต่อไปเรามาดูการ combo ของ Xin'zhao นะฮะ ก็คือจะใส่ทุก skill เลยนั่นเองนะฮะ โอเค เปิดโกดมาแล้วครับ skill E skill Q นี่ครับผม ตามด้วย ulti เลยนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวโดนใบ นี่ไง อ้าว ไม่โดนอีก ไป นี่นะฮะ การ combo ของ Xin'zhao ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ตอน Dragon Slayer Xin'zhao ตายนะครับ ว่าเอฟเฟกต์จะท่าตายจะเป็นยังไงนะครับผม เอื้อ โอ้โหล้มแบบปกตินะฮะก็ไม่มีอะไรมากโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันเลยโอเคก็มาถึงตัวถัดไปนะครับ Dragon Sorceress นะฮะ Zyra นั่นเองนะครับผมก็โอ้โหเอฟเฟกต์โมเดลนี่สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับโอเคบอกเลยว่าโคตรสวยครับรอบนี้2ตัวนะครับก็มาเริ่มที่ control 1นะครับผม
Our seasons are reversed.
นี่เดินนางแบบนะ
My spring,
สวยดี นะต้นไม้ออกแนว
your fall.
dark dark เนาะสาย dark นั่นเองต่อไป control 2
This land is mine.
นี่ เราคงเป็นท่าเดิมนะฮะแต่เพิ่มเติมคือมีปีกนะผมสุดยอดนะฮะ control 3 <laughs> ท่าเต้นนะฮะ นี่สวยงามครับผม โคตรได้เลยต่อไป control 4ท่าหัวเราะครับ หัวเราะนะผม เหมือนคนบ้าไงก็ไม่รู้นะฮะโอเคต่อไปเรามาดูท่า warp นะครับ นี่มัน Darkwing นะมีนี่มันค้างคาวนี่หว่า นะผมสุดยอดมีปีกด้วย warp บินมา เดี๋ยวเราจะลองดู warp อีกทีแบบไม่ซูมนะเดี๋ยวลองดู warp อีกทีครับจะได้เห็นชัดๆเนาะ นี่ครับ บินด้วย นี่ครับบินลงมานั่นเองโคตรสวยเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill เลยครับโอเคครับผมเราก็จะมาดูที่ skill 1กันก่อนนะครับ นั่นผ่านไว้นี่นั่นเอง นี่ นะครับ ต่อไป skill 2เนี่ยมันจะเป็นการวางหว่านเมล็ดต้นไม้นะฮะแล้วถ้าเกิดเราใส่ skill ไปที่ ต้นหว่านเมล็ดต้นไม้เนี่ยต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆมังกรนะครับเป็นมังกรต้นไม้นะมาตีนั่นเองนะผม สวยงาม นะผมต่อไปถ้า stun skill E เดี๋ยวลองใส่ตรงนี้ครับต้นไม้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมต้นไม้จะออกแนวเหมือนมังกรนะฮะเป็นป่ามังกรนั่นเองแล้วก็คอยโจมตีใส่ศัตรูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาลอง stun ใส่แชมเปี้ยนกันครับ skill E นี่นะฮะ โอเค ulti เลยแล้วกันนะครับผมไหนๆก็มาละ นี่ครับผม สุดยอดนี่นะฮะ ต่อไปนี่เลย combo ครับลองดู combo QE นี่ฮะต้นไม้พวกนี้ก็จะช่วยเราตีเนาะ ไปไหน QQ นั่นแหละครับ สุดยอดนะผมโอเคต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ตอน Dragon Sorceress Zyra ตายนะครับเอฟเฟกต์ skill จะเป็นยังไง แหมลมก็นี่มีต้นไม้มาคุมครับคุมร่างไว้ สวยงามนะผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dragon Sorceress Zyra แล้วก็ Dragon Slayer Xin'zhao นะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยแน่นอนสวยทั้ง2 skin เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะฮะผมว่าจะจัด Xin'zhao ซะหน่อยนะ บอกเลยครับ skin รอบนี้คุ้มนะฮะมาน้อยแต่100 เปอร์นะก็คือมาแค่2ตัวแต่สวยทุกตัวเลยครับผมโอเค ก็ไม่ต้องลังเลครับซื้อเลยนะฮะรอบนี้ดีแน่นอนโอเคเจอกันคลิปหน้าแล้วกันอย่าลืม Subscribe Like แชร์นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ